男子汉 ลูกผู้ชาย 妈怎么了？小欢问，手里拿着苍蝇拍。一一只蟑螂。妈妈扭着头，用手指指着灶台。แม่มีอะไรหรือเปล่า พังพอนตัวน้อยถามพร้อมกับถือไม้ตีแมลงวันในมือ แมลงสาบตัวหนึ่ง แม่หันหัวแล้วชี้นิ้วไปที่เตา 蟑螂有什么可怕的？小欢笑了。啪的一声，打死了臭蟑螂。แมลงสาบมันน่ากลัวตรงไหน พังพอนตัวน้อยยิ้ม แล้วตีแมลงสาบที่ส่งกลิ่นสาบให้ตาย小欢只好保护妈妈，因为爸爸不在家。小欢就是家里的男子汉。พังพอนตัวน้อยต้องปกป้องแม่ของเขา เพราะพ่อของเขาไม่อยู่บ้าน พังพอนตัวน้อยคือลูกผู้ชายในครอบครัว过了一会儿，妈妈好像哭了，谁在阁楼上跑来跑去？会不会是妖怪？ผ่านไปครู่หนึ่ง ดูเหมือนแม่ของฉันจะร้องไห้ ใครกำลังวิ่งอยู่ในห้องใต้หลังคา เป็นปีศาจหรือเปล่า เสี่ยวฮวน鼓起勇气，爬上阁楼看了看，没有妖怪，妈，是过路的老鼠。พังพอนตัวน้อยรวบรวมความกล้าและปีนขึ้นไปบนห้องใต้หลังคา เพื่อดู ไม่มีสัตว์ประหลาดดอกแม่ มันเป็นแค่หนูเท่านั้น เสี่ยวฮวนเจินเตอเหินหยงกัน พังพอนตัวน้อยช่างกล้าหาญจริงๆ ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ